แม่
มีอะไรอะ
ตาลาบีห้องน้ำ
อ๋อ
แม่
อะไร
ตาน้ำอยู่ห้องน้ำ
คนตายไปแล้วจะมาอาบน้ำทำเรือ ฮะ
ห้องน้ำชั้นสองแพงหน่อย
แม่ลูกปวดฉี่
แม่ก็ปวด
แม่ไหนบอกจะทำห้องน้ำชั้นสองไง
แม่ยังไม่มีเงิน
คา
ค่าได้พอ
Car for Cash
ปลอดเก้าไม่เกินสิบห้าปีก็กู้ได้ค่ะ
ห้องน้ำไม่อยู่ชั้นสองไม่ต้องกลัวพี่
กรุงศรี Car for Cash ยืนหยัดเคียงข้างฮีโร่สู้ทุกภาระการเงิน